มาแล้วมนต์สิทธิ์ใบ้เลขเด็ด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านเพื่อนนักร้องดำรงวงศ์ทองเข้ามาแจมด้วย มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel ยูทูบ ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ถึงแม้ว่าช่วงหลังมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจะถูกรางวัลบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ก็เชื่อว่าพอใกล้วันหวยออกเหล่าแฟนคลับของมนต์สิทธิ์ไม่น่าจะพลาดการลุ้นเลขหรือส่องหาเลขจากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มนต์สิทธิ์ซื้อแน่นอน เพราะทุกครั้งพอใกล้วันหวยออกมนต์สิทธิ์จะโชว์ตัวเลขที่ตัวเองซื้อสลากกินแบ่งทุกรอบ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เช่นกันมนต์สิทธิ์ก็โพสต์รูปภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมข้อความโดยระบุว่าตัดต่อไม่ได้หรอกเอาหัวขึ้นดูเอาเองเลขหน้าซื้อเบาๆเท่านั้นพอหอมปากหอมคออย่าซื้อเยอะนะครับงวดหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ชอบ สี่สอง ห้าศูนย์ สี่สาม ห้าสาม หนึ่ง สองเก้า โปรดใช้วิจารณญาณในการดูการซื้อการเสี่ยงโชค ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความเชื่อนะครับ แล้วก็ดวงขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนะครับ ท่านอยากได้เลขเด็ดนะครับ กดติดตามเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปหาที่ไหนให้ลำบากนะครับ กดติดตามเดี๋ยวผมจะติดตามมาให้นะครับ และหาข่าวสารมาให้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ